ฮัลโหลสวัสดีครับ
นี่ไลฟ์สดแล้วเหรออัดคลิปเหรอ
ถ่ายคลิป สวัสดีพี่น้องป้องไปสู้คุณทุกคนนะครับผมพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามนะครับผ่านช่องอีกช่องหนึ่งครับบูมน้อย
ช่องอะไรอ่ะ
แฟมิลี่ครับผม
พี่ก็มีช่องแล้วนะ
พี่แพนก็มีช่อง
ช่องอะไรดีวะ แพนด้าโอ้
Panda Channel
ยเอาจริงเหรอ
Panda Channel
ปูมันตั้งให้ค่ะ
วันนี้นะครับก็ตอนนี้มารับพี่แพนนะครับกำลังจะ
กำลัง
เดินทางขึ้นที่กกตูมนะครับวันนี้พี่แพนมาทำอะไรครับผม
วันนี้เหรอคะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันก่อนไป
ขึ้นสภ.เลย
ทำบุญกันก่อนใช่ไหมหรือว่าจะไป
ไปมุกเนี่ยผ่านมุกก่อน
มุกก่อนใช่ปะ
ไปมุกก่อน
ก็ มาทำธุระราชการค่ะก็คือเดี๋ยวจะไปที่สน.สภ.กกตูมค่ะก็มารับทราบข้อกล่าวหานะคะที่ มีคนแจ้งความไว้แต่ว่าส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรเนี่ยคือแพนก็ยังไม่ได้ทราบนะรู้แต่ว่าเป็น ข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ
ตอนเอาหมิ่นประมาทปมอะไรครับ
ปมเรื่องก็ที่ไปออกรายการมีการพาดพิงถึง ลุงพลเขาก็เลยมาฟ้องหมิ่นประมาทแทนแต่ว่า ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนหลายๆคนน่ะจะเข้าใจผิดเพราะว่าทางช่องฝั่งเขาแล้วก็ทางทนายหรือใครก็ตามออกมาชี้แจงประมาณว่าให้คนเข้าใจว่า ปมพระพุทธชินราชเนี่ยทางวัดเป็นคนฟ้อง เหมือนกับว่าได้รับมอบมาเรื่องพระก็คือคนก็จะติดหูกันกับเรื่องว่าคดีพระพุทธชินราชถูกไหมทุกคนน่ะจะพูดคดีพระพุทธชินราชคดีพระพุทธชินราชจริงๆคือไม่จริงนะคะคือไม่ใช่คดีพระพุทธชินราชแค่มีความเชื่อมโยงกันว่าปมที่แพนไปพูดเรื่องพระพุทธชินราชในรายการแต่คดีที่ฟ้องกันจริงๆเนี่ยคือคดีหมิ่นประมาทซึ่ง คนที่แจ้งเนี่ยก็คือเป็นทนาย แล้วก็เป็นทางลุงพลเป็นคนแจ้งแพนว่าแพนไปหมิ่นประมาทก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เคยได้ดูได้ชมในรายการแล้วคิดว่าถ้อยคำของแพนมันไม่สุภาพมันไปหมิ่นหรือว่ามันเป็นการด่าทอหรือว่าใส่ร้ายเสียดสีก็ติชมกันมาได้แต่ว่าก็ขอยืนยันนะคะว่า แพนว่าแพน บริสุทธิ์ใจมากพออะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยมา
แล้วทีนี้เอาให้บูมโอ๊ยมีแต่ถอนไหม ให้บูม ในฐานะที่บูมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่บูมเสพข่าวนะ
อือฮึ
อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะครับส่วนรูปคดีจะเป็นยังไงก็ให้ปล่อยให้เป็นการตามกระบวนการยุติธรรมถูกไหม
อือฮึ
คือขอเท้าความก็คือว่าพี่แพนน่ะคือโดนแจ้งความนะครับตอนที่ไปออก รายการนะครับรายการหนึ่งเกี่ยวกับพระพุทธชินราช
แต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า
อืม
ไม่ต้องปั่นข่าวนะว่า
อืม
ต้องมาประกันตัวเดี๋ยวโดนขังโดนนี่โน่นโดนออกหมายจับคืออย่าไร้สาระค่ะคือ
อืม อันนั้นก็ปล่อยให้มัน
ปล่อยให้คิดโง่ต่อไปคือถ้าไม่ฉลาดต้องอยู่เงียบๆนะคะ
ให้มันคิดไปให้มันโง่ต่อไป อันนี้ตามที่ผมเป็นยูทูบเบอร์นะตามที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งก็แล้วกัน
ไม่ฉลาดต้องอยู่เงียบๆ
ที่พี่แพนไปออกเรื่องพระพุทธชินราชผมถือว่าเป็นผู้หญิงที่วิจารณ์ได้สุภาพที่สุดแล้ว นะครับ
ในบรรดาคนที่ออกมาพูดถึงเนี่ยคือแพนว่าแพนอะสุภาพที่สุดละ
ใช่ แล้วตรงๆนะ คนพูดถึงคุณทั่วประเทศแต่คุณ แจ้งความคนคนเดียวคือบ้าเปล่า
มันมีอะไรมากกว่านั้นเราก็รู้แต่ว่าเราจะไม่พูดบูมเข้าใจไหมเราก็รู้คือคิดว่าเราอ่ะไม่ทันเกมแต่จริงๆทันหมดแหละรู้หมด
อืม เนาะ การเกมหมดขึ้นอยู่แล้วว่าเราจะพูดไม่พูดแค่นั้นเอง
รู้หมด ใช่รู้หมดแต่ว่าคือไม่พูดเพราะว่าพูดทำไมอ่ะก็อยากรู้ก็อยากปั่นก็ปั่นกันไปดิอยากปั้นข่าวอะไรก็ปั้นเราก็มาชี้แจงแค่เรื่อง ที่เราจะทำก็แค่นั้นพอคือจะไม่ได้มารู้อะไรที่เราแบบไม่อยากให้รู้อ่ะก็ไม่ต้องรู้ต่อไปเดากันต่อไป
แล้วบูมขอชี้แจงคืออันนี้บูมไม่ได้เข้าข้างพี่แพนนะคือในส่วนของรูปคดีก็ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ไปถูกไหมแต่ทีนี้อั่นนี้คือบูมขอวิจารณ์หน่อยก็คือว่าก็คือการที่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาออกมาพิทักษ์พระพุทธศาสนาเนี่ย
ใช บูมด่าพี่ก็ได้จะได้เป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าพี่ไม่ฟ้องบูมหรอก
อ่ะ อ๋อไม่
ด่าพี่ก็ได้ จะได้เป็นดูหมิ่นซึ่งหน้าไง เข้าใจไหม
<laughs> เออ เนี่ยบูมคิดว่า คือเรามองที่จุดประสงค์ดีกว่า
ด่าเลย ด่าเลยอีแพรลวงโลกแอบอ้างอีมิจฉาชีพโอ้ย
ถูกไหม เออ โดนสารพัดใช่ไหมตอนนั้น
โอ้ยเพียโดนจนงงอะว่าอ่ะนี่กูเหรอเอ๊ะใช่เหรออะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละก็คือถ้าให้บูมวิจารณ์ตอนนั้นอ่ะบูมคิดว่าอ้าว คือทุกคนนะถ้าเป็นบูมเราก็มีสิทธิ์ที่จะออกมาปกป้องถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็แค่นั้นน้อมรับก็คือจบมันคือมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะแต่นี่เล่น
อ่า ใช่
แล้วทีนี้มันก็มี YouTube หลายช่องมาเล่นถึงครอบครัวพี่แพนเล่นถึงเรื่องส่วนตัวเขาคือแบบ เฮ้ย สมควรหรือเปล่า
แต่นี่ผู้หญิงคนเดียวไม่เคยออกมาอะไรนะคือสตรองมากค่ะยืนหนึ่งตลอดเวลา
แล้วหลังจากนั้น กระแสมันก็เลยกลายเป็นว่าพี่แพนไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาตอบโต้เพราะว่าพี่แพนไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่มีช่องทางทีนี้บูมก็เลยคิดว่าจากนี้ไป
พี่ก็ไม่อยากจะออกมาตอบโต้กับบูมเพราะว่าแบบ
ถ้า
มันไร้สาระก็บูมดูดิ
มันไร้สาระ
ใช่มันไร้สาระมันไม่ใช่สไตล์เราอ่ะคือมันไม่ใช่สไตล์เรา
ก็นั่นแหละถ้าเกิดว่าจากนี้ไปถ้าเกิดว่ามีอะไรนะครับก็คือให้พี่แจงให้พี่แพนก็สามารถชี้แจงผ่านทางช่องบูมน้อยได้ตาม
ตามอัธยาศัย
เขาเรียกว่า ตามอัธยาศัยเขาถือว่าคือบูมกับพี่แพนก็
เป็นเพื่อนพี่น้องกัน
FC บางคนนะ คือผมกับพี่แพนน่ะคุยกันน่ะเดือนหนึ่งอ่ะคุยกันตลอดนะ
ใช
ครับคือมีการโทรหากันตลอดนะครับต่อให้ไม่มีคดีเนี้ย
่ ไม่มีเรื่องพวกนี้เราก็คุยกันเป็นคนรู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันคือต่อจากเนี้ยคือ
พวกผมก็คุยกัน
เราก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เอาตรงๆนะพี่แพนอ่ะคือได้ใจผมอย่างหนึ่ง คือเป็นผู้หญิงอ่ะ ที่ออกมาพูดเขาเรียกว่าอะไรนะต่อออกมา อะไรนะเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาพระพุทธชินราชอ่ะก็นั่นแหละคือขนาดตั้งที่คุณเป็นผู้ชายคุณแทนที่คุณจะเห็นดีเห็นงามด้วยกลับกลายคุณมาเป็นแบบเนี้ย คือบูมก็เลยคิดว่า
ช่างมันเถอะ เออช่างมันเถอะ
นั่นแหละ
คนเขาดูออกอ่ะ
ส่วนเรื่องอื่นนะส่วนมาจะขุดคุยเรื่องส่วนตัวของพี่แพนอะไรยังไงนะผมบอกไว้ก่อนว่าผมเป็นลูกผู้ชายพอที่จะแยกแยะว่าเฮ้ยคุณเกลียดเขาอย่าไปเอาเรื่องส่วนตัวเขามาขุดคุยเล่นเขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขา
ไอ คนที่พูดไม่เคยไม่ขอโทษนะคะคนที่พูดเนี่ยไม่เคยมีสามีหรอกค่ะ
บูมอ่ะเป็นคนที่ว่าไม่เคยตัดสินใครจากน้ำลายของคนคนหนึ่งที่พูดมานะครับเพราะฉะนั้นคือเราจะเป็นคนที่แยกแยะนะครับผม
พูดไปเถอะทำอะไรเราไม่ได้ค่ะจริงๆแล้วใครที่แบบจะมาปั่นนะว่าแบบอุ๊ยน้องบูมนะมันด่างูนี้งี้งั้นก็
อืม อืม
มันก็เป็นสิทธิ์ของบูมคือบูมมันไม่ได้มาด่าแพนแล้วแพนก็ไม่เคยไปด่าบูมนึกออกปะแต่บูมมันจะด่าใคร
อืม คือผมไม่เคยปากหมาด่าใครก่อนนะ
บูมมันจะไปด่าใครแพนก็ไม่ได้ยุยงไม่ได้ส่งเสริมแต่ก็บอกบูมว่าเอ้ยบูมอย่าไปแลกอย่าไปให้ราคาแต่เราอ่ะคือเราก็ไม่ได้รู้ว่าน้องมันเจออะไรมาถูกปะ
ครับ ครับ
คือมันก็เป็นสิทธิ์ของน้องมันที่ว่าน้องมันจะตอบโต้แบบไหนแต่ส่วนตัวแพนมีวิธีตอบโต้ของแพนก็คือแพนนิ่งคือ
แล้ววันนี้นะวันนี้ถ้าเกิดว่าทางทนายคนนั้นมาจริง ผม อยากจะถามทนายคนนั้นจริงๆว่า คุณมาด่าครอบครัวผมทำไมต่อให้คุณไม่เอ่ยชื่อคุณกล้าเป็นลูกผู้ชายคุณยอมรับไหม
อันนี้อยากถามด้วย
ผมก็อยากถามนะถ้าเกิดว่าทนายมานะถ้าเกิดว่าทนาย ผมเอ่ยชื่อก็ได้ถ้าเกิดว่าทนายสมเกียรติมาเนี่ยวันนี้นะ ผมก็อยากจะถามท่านเหมือนกันว่า คือ ทำไมต้องมา เล่นเรื่องครอบครัวคนอื่น ผมอยากถามท่าน
ใช่
อันนี้ถามด้วยความเคารพนะครับก็ต้องยอมรับว่าท่านเก่งจริงนะครับเดี๋ยวผมจะถามท่านต่อหน้าเลยว่า
เดี๋ยวปากใช่ไหม ปากใช่ไหม
<laughs> คือผมก็อยากถามท่านว่าคือท่านมาเล่นครอบครัวลูกเมียผมทำไมนะครับลูกผู้ชายวัดกันตรงไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะถามตรงๆขอให้ท่านมาด้วย นะครับ แล้วทีนี้เห็นท่านบอกว่าถ้าเจอหน้านะเดี๋ยวจะตบจะนู่นจะนั่น บูมน้อยรอท่านทนายสมเกียรตินะครับจะกล้าตบผมหรือเปล่าอันนี้ผมท้าลูกผู้ชายเลย
อันนี้ไม่ได้เราไม่ได้มาเล่นพวกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าบังเอิญว่าแพนอะต้องมาทำธุระที่นั่นพอดีแล้วก็คือก็คุยกับน้องบูมก็เลยมาพร้อมกันแต่คืออย่ามาจับโยงกันนะคือเรื่องของแพน
นะครับ อย่าโยงอย่าโยง
เรื่องของแพนก็คือเรื่องของแพนเรื่องของน้องบูมบูมก็มีเรื่องมีก็
ที่จะคุยที่จะถาม
บูมจะสะสางกับใครก็เรื่องของบูมแพนจะสะสางกับใครก็เรื่องของแพนแต่เพียงแต่ว่าแพนกับน้องบูมอ่ะเราไม่ได้มีอะไรกันเราไม่ได้ทะเลาะกันเราไม่ได้มีความบาดหมางกันเราเป็นเพื่อนพี่น้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะมาปั่นว่าเฮ้ย แพนมันมีเรื่องนี้เฮ้ยปูมันมีเรื่องอย่างนี้อย่าไปไอ้นี่คือเราอ่ะไม่ได้ตัดสินคน
อย่าเหมารวมเพราะว่าอ่ะผม
ใช
วันนี้ผม่ก็ถามไปดีแหละสวัสดีครับท่านทนายเออก็จะถามกันธรรมดาว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาเล่นถึงครอบครัวเราก็แค่ถามกันแค่นั้น
ใช
นะครับส่วนเอาตรงๆนะพี่ต่อให้คนจะฟ้องกันอ่ะคุณไม่เป็นทนายความผมไม่เป็นทนายความผมก็มีสิทธิ์จะฟ้องถ้าเกิดว่ามีบุคคลใดก้าวล่วงถึงครอบครัวหรือว่ามีบุคคลใดที่เขามาทำผิดถูกไหม
่ ใช่ ใช
ไม่จำเป็นที่ต้องแบบต้องคุยต้องเป็นทนายความกูใหญ่กูเป็นทนายความไม่มีใครใหญ่กว่ากฎหมายพี่จริง
่ ใช่ ใช่แล้วคือคุณน่ะ คุณคิดว่าทุกวันเนี้ย สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันถูกต้องมันไอ้นี่เหรอขนาดพวกตัวเองยังแกล้งกันเองอ่ะคิดเอาละกันคืออย่างเรื่องพี่ไม่ต้องอะไรมากคืออย่างเรื่องแพนอ่ะแพนไม่เคยออกมาพูดไม่เคยออกมาตอบโต้ไม่ใช่ว่าแบบว่าคนบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวจะมีหมายจับอุ้ยมีหนีหมายเรียกนู่นนี่นั่น
เออ คือวันนี้พี่แพนต้องการชี้แจงว่าที่มาไม่ได้เกี่ยวกับพระพุทธชินราชเกี่ยวกับการที่มันมีบุค
คือ ฟ้องหมิ่นประมาทแทนค่ะหมิ่นประมาทค่ะแล้วถามจริงๆเหอะ
คลหนึ่งเนาะ ฟ้องหมิ่นประมาท หมิ่นประมาทที่เรื่องไปออกรายการ
ใช่
อ๋อ
ที่ไปออกรายการบอกว่าแพนไปหมิ่นประมาทแต่อันนั้นน่ะคือไม่เท่าไหร่คือฟ้องได้ก็ฟ้องไปมันก็เป็นสิทธิ์เราไม่ก้าวล่วงแต่เนี้ยขอถามนะจากที่แพนมีรุ่นพี่หลายๆคนเป็นทนายแพนก็โทรไปถามทุกคนแล้วว่า ขอโทษทีคดีหมิ่นประมาทกับพรบคอมเนี่ยมันฟ้องร่วมกันได้ด้วยเหรอ อันเนี้ยอยากรู้มาก
เออ
คือคดีหมิ่นประมาทกับพรบคอมอ่ะมันเพิ่งออกกฎหมายใหม่มานะลองไปอ่านดูว่าพรบคอมพิวเตอร์ฉบับใหม่อ่ะปี60เนี่ยคือเขาออกมาว่าฟ้องหมิ่นก็คือฟ้องหมิ่นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้ถูกต้องเท็จจริงหรือว่าจะใช้เทคนิคทางกฎหมายยังไงเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของทนายอันนี้แพนไม่ทราบจริงๆแต่
แล้วเขาก้าวล่วงถึงครอบครัวคนอื่นนี่ผิดพรบคอมไหม
แพน
เนาะ
น่าจะเป็นหมิ่นนะน่าจะเป็นหมิ่นประมาทนะ
บูม บูม บูมก็อยากจะถามนะ
คือสร้างความเกลียดชังอ่ะ
คือถ้ามันจะฟ้อง
ในแชทตัวนี้ล่ะเขาคุยแค่ตัวเดียว
ถ้าฟ้องกันหมิ่นประมาทเนี่ยบูมคิดว่ามันไม่มีใครกลัวใครหรอกถูกไหมพี่
ใช่
หมิ่นประมาทนะถ้านำสืบได้ว่าเป็นความจริง
ใช่
อ่า
ขนาดเด็ก19ด่ารุ่นพี่อายุ30ยังไม่เห็นมันสะท้านเลย
เอาตรงๆถ้าเกิดว่าคือบูมได้ยินเขาพูดมาว่า เหมือนกับว่าบูมไปด่าช่องนั้นช่องนี้ต่อให้บูมไม่เอ่ยชื่อก็นำสืบได้ว่าบูมด่าใครแล้วผมถามคุณกลับว่าที่คุณด่าผมอ่ะผมนำสืบได้ว่าคุณด่าผมจริงอ่ะคุณก็ผิดใช่ไหมก็เหมือนกันถูกไหมพี่
ใช่ ถูก
นั่นแหละ
ใช่
บูมคิดว่าแฟร์ๆหน่อยดีนะครับอย่าด่ากันได้อ่ะด่าเฉพาะบุคคลอย่ามาเล่นถึงครอบครัวกัน
บางทีคดีเดียวกันน่ะข้อหาเดียวกันแต่ว่าเนื้อหามันต่างกันน่ะมันก็เป็นคนละเรื่องกันนะ
อืม ใช่
นึกออกไหมสมมติว่าคดีหมิ่นประมาทเนี้ยแต่ว่าเฮ้ยข้อเท็จจริงมันคือแบบเราไม่ได้หมิ่นน่ะเราไปพูดถึงจริงพาดพิงจริงแต่ว่าเราวิจารณ์โดยสุจริตเราใช้คำสุภาพไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีหรือว่ามีประเด็นที่ เข้าใจผิดก็ยกมาถกกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะจริงๆคือถ้าคนที่พอศึกษา ทางกฎหมายมาบ้างก็น่าจะรู้จริงๆ
ใช่ครับแต่ว่าในส่วนนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเราก็เคารพนะครับทางเจ้าหน้าที่แต่วันนี้
ใช่คือแพนอะก็เชื่อทนายของแพนซึ่งไม่ต้องขุดตามหานะว่าทนายแพนคือใครเห็นอยากรู้กันมากเลยมัวแต่ปั่นว่าอุ้ยทนาย ขออนุญาตเอ่ยถึงพี่ไพศาลหรือเปล่าหรือว่าทนายการ์ตูนหรือเปล่าไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปเจอกันในศาลเพราะว่าแพนอะจะรู้ทันคือถ้ารู้ว่าทนายเป็นใครมันก็จะจับมาเสี่ยมกันอีกก็จะจับให้แบบว่าจะไปกัดเขานู่นนี่นั่นสร้างกระแสดราม่าคือเลอะเทอะเพราะฉะนั้นก็คือเดากันต่อไปจ้ะเชิญตามสบาย
อืม จะผมก็ว่าเลอะเทอะเนาะ
จริง
นั่นแหละเราก็ไม่ใช่นักเลงหรอกโอเคเดี๋ยวเจอกันที่สภ.กกตูมนะครับผมก็วันนี้พี่แบงก็มาตามหมายนะครับ
เจ็บคอแล้วเนี่ยตอนนี้เจ็บคอแล้ว
เจ็บคอนะครับผมก็ ฝากถึงท่านทนายด้วยนะครับวันนี้ผมก็เอาเมียเอาครอบครัวผมไปผมก็อยากถามว่าเอ๊ะทนายมาว่าครอบครัวบูมทำไมต่อให้ท่านไม่เอ่ยชื่อทุกคนเขาก็รู้แหละนะครับรู้อยู่แก่ใจนะครับ
ไม่ ต้องด่ากันผ่านช่องแล้วเจอกันต่อหน้าก็คุย
อืม ไม่ด่าสวัสดีครับสวัสดีนะครับทักทาย
ไม่ก็คือเนี่ยเราจะไม่ด่ากันผ่านช่องแล้วก็เราอ่ะจะไปเจอกันใช่แล้วก็จะไปถามเลยแพนก็จะมีเรื่องที่ต้องถามของแพนน้องบูมเขาก็มีเรื่องที่ถามของเขา
ถามต่อหน้าเลย เนี่ยผมก็มีเรื่องเอาตรงนะคือเรื่องใครเรื่องมันพี่แบงก์ก็มีเรื่องถามผมก็จะมีเรื่องถามท่านทนายว่าเอ๊ะสิ่งที่ท่านทนายพูดมานี่มันเหมาะสมหรือเปล่ากับคนที่เป็นทนายความอ่ะแล้วคุณมาเล่นถึงครอบครัวเขาเนี่ยนี่ผมก็จะถามเนี่ยนะครับด่าผมนี่ด่าเลยท่านทนายท่านนี่ด่าผมด่าได้
ใช่ เดี๋ยวจะไปให้ด่าต่อหน้า
แต่ว่าจะด่าครอบครัวผมได้ไหมคือแบบว่าแบบนี้คือแบบว่าคือเราเอาเป็นลูกผู้ชายขอกันนะผมเป็นลูกผู้ชายพอนะโอเคเจอกันที่สภ.ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ